ตอนนี้ก็มาเล่น mod ที่ชื่อว่า garcello นะคะ ก็เข้าไปเลย normal ก็พอนะ hard ไม่ต้องนะ <laughs> hard หน้าลูกศรน่าจะเยอะน่าดู ปิ๊มาทำอะไรที่นี่ เจ้าผู้ชายตัวน้อย เด็กผู้ชาย เธอนายคงเห็นควันเข้ามาที่นี่ใช่ไหม ปีเปอร์น่าจะใช่ สุดยอด pretty cool สุดยอด ฉันจะ อันเนี้ยแปลไม่ออก ปีเปอร์ you sure to come on ปีเปอร์อืมเร็วๆฉันจะบอกอะไรอย่างนะ โอ้โห ฉันจะ battle เพื่อเป็นเพื่อนกับนายจะเจ้าตัวน้อย <laughs> เสียงนายดีหรือเปล่าเจ้าตัวน้อย ปีโป๊ปะ เฮ้ฉันจะจะเฮ้ฉันจะหยิบอันนั้น โอ้นี่แปลไม่ออกแล้วมันยาวห้าเมตร มีสโมถ้าเกิด ถ้าเกิด นายคงไม่ว่าใช่ไหมถ้าเกิดฉันจะสูบบุหรี่ไปด้วย มันช่วยให้ฉันผ่อนคลาย
One, two, three,
เอ้ยอย่าสูบเยอะนะเพื่อน อย่าสูบเยอะนะอืมว้าว เพลงหนุกอยู่นะโอ้เพลงหนุกเพลงหนุกมิดไปหนึ่งเปิดมามิดไปหนึ่งนะครับผม ถ้ามีใครอยากเล่น mod นี้ก็เดี๋ยวอืมเดี๋ยวในท้ายคลิปจะเปิดไปให้ดูนะเสียงดังไปปะฮ่าฮ่าเร็วเร็วอยู่เร็วอยู่ผิดอีกโอ้กลัวกล้องหายมันช่วยผ่อนคลายได้เยอะ เฮ้ย กดโดนได้ไง ตอนเล่นในคอมท่อนนี้เล่นไม่เป็นเลย เย้ ไปแล้วหนึ่งเพลง แล้วต่อไปก็จะเป็นการตีแยะเอาแยะ ตูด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  ปีโบ เอ่อ เฮ้สกิปป๊อก ฉันรู้สึกแน่นมาก หรอก เมื่อกี้นี้มันก็สนุกนะแต่ฉันรู้สึกแน่นหน้าอก ปี ฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันจะ แรปกับนายต่อเจ้าตัวน้อย ปีโป้สกิป ปีโป้สกิปคุณเป็นอะไรเหรอโอ้เธออยาก เอออันนี้ เว้นมีโกคลิปนอนลองต่อเหรอ โอเคเดี๋ยวฉันจะอะไรพวกนี้แหละ อีกหนึ่งเพลงเขาไม่เป็นไรหรอก ใช่ไหม
One, two, three, go.
อือฮึ ถ้าเกิดเล่นในคอมก็จะชิวๆ เพลงนี้ก็ชิวๆไม่ต้องเครียด แรปเร็วนี่ พยายามพูดเบาๆ พยายามพูดเบาๆแล้วจะได้ไม่พลาดอีก เกมนี้ก็จะมีปัญหาอย่างนี้คือกดถูกแล้วแต้มอย่าลดนะ ไปอ่านคอมเมนต์มาเยอะแล้ว โอ้ยเกมกระตุก โอ้เมื่อกี้นี้เกมกระตุก เมื่อกี้นี้เกมกระตุก Never สบายเหรอ โอเคอีกแล้ว ขออนุญาตข้ามบทสนทนานะกัน
Two, three,
เฮ้ยกาซิโร่ฮา กาซิโร่ใจเย็นกาซิโร่ทำไม อุ้ยหัวหัวโขกเก้าอี้ หัวโขกเก้าอี้ อันนี้ก็จะมีคำแปลอยู่นะ มันจะเป็นคลิปบอกคำแปล แต่ของ Boyfriend ไม่มีนะ พิมพ์เป็นคำแปล Friday Night Funkin' ก็ได้ แปลเพลง Friday Night Funkin' ก็ได้ พิมพ์ถ้าเกิดอยากรู้ว่า อ่านแล้วคือน้ำตาจะไหล น้ำตาจะพุ่ง เพลงโมนิก้าหักเหลี่ยมสุดๆเพลงสุดท้าย ไอ้นิ้วไม่ทำงาน นิ้วไม่ทำงาน เมื่อเช้าเล่นเพิ่งเล่นมอดวิตตี้ไป นิ้วพังเลย
Tight bars, man.
Let's go man แรปเก่งนี่แมน เสียงเสื้อขออภัยนะครับ ชอบท่อนนี้ ชอบท่อนนี้ เรียบร้อยขอข้ามผมสนทนาเหมือนเดิม มาละ
One, two, three,
น้ำตาจะไหลเพลงสุดท้าย ชื่อว่า Folding โอ้ mod garcello เอ้ย
Wanna go out? Wanna go out?
อีกแล้ว
Sure, sure.
mod garcello ก็สอนให้รู้ว่า ไม่ใช่ ขออนุญาตเล่นแป๊บหนึ่ง
One, two,
เล่นจาก garcello เสร็จก็วิตตี้เลยเหรอ
ซี พี อยากเห็นคนไทยสุขภาพ
อีกแยะ โอเค แอปที่เราใช้นะคะคือ นี่ หรือจะเขียนว่า นี่ Friday Night Funkin' เขียน mod กด search มันก็ขึ้นแบบนี้ อยากได้ mod อะไร ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์